มาเร็วทุกคน โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไผ่ผมชื่อไอซ์เนาะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม The Mimic นะครับ The Remake ดิเออ ก็เป็นเกมผีนั่นเองนะครับนะกับน้องแมนนะครับ
เย่
อ๋อเกม Roblox นะครับเนี่ย ถ้ากดวิ่ง
เกมเราบอก
ใช่ ถ้ากดวิ่งจะเป็นยังไง
แมปกดมิวสิก กดวิ่งก็เสียหลอด stamina ไง
อืมคือต้องรอเจอผีก่อนใช่ไหม อะไรอ่ะ ทำไมเพื่อนเรามัน พิมพ์ตลอดเวลาวะ กว้างขี่พี่ชาย ประตูตอนนี้ เหมือนจะล็อก เกินไปบางทีฉันควรใช้ประตูหลัง มานี่สิ อันนั้นคือ NPC หรืออะไร
เพื่อน
อ้าวน้องแมน
เพื่อนเราดีมี
อ้าวน้องแมนด้วยเหรออ๋ออยู่นู่นแม่งตัวโคตรดำมองไม่เห็น เพื่อนเราเป็น NPC อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็เป็นคนปกติอย่างเฮาเนี่ยแหละ
นั่นเหรอ แล้วเราหาอะไรอ่ะ
มาตามหาเพื่อน
มันอยู่ในนี้เหรอ เราซ่อนในโกดังได้ไหมหรือยังไงอ่ะ
คือในอันนี้มันเขียนบอกว่าเขียนบอกแค่ว่าเรามันตามหาเพื่อนเราที่สูญหายไปในโรงเรียนเก่า
อ่าแล้ว เวลาเจอผีเราซ่อนได้ไหมหรือยังไง หรือต้องหนีอย่างเดียว
เกมนี้หนีอย่างเดียวฮะ ทอนไม่ได้
ดีเนาะ แล้วจะหนีรอดไหม
ไม่แล้วคือเป็นรายการไม่หาประตู
เอาก็ยังไม่เคยเล่น ประตูอยู่ฝั่งขวาไม่เหรอวะ ฉันตรวจเจออะไรสักอย่าง หรอ ทำไมยืนนิ่งอ่ะ ประตูบ้านไหนวะ เข้าไม่ได้อะ
โหลจาน
อะไรอ่ะ
ช่วยกันหาประตูหน่อยกันนะ
อ่า มืดจังวะ มืดมากเลย
มันจะมีประตูเป็นทางออกอยู่อะ
ทางออก
มานี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋องั้นก็ตรงที่พี่เคยเห็นแล้วนี่ฝั่งขวา
และทีนี้ก็ เดินมา
ปึ๊บ
ตรง อย่าใส่ใจเรื่องต้นไม้สีขาวที่อยู่ตรงหางตา
อย่าสนใจเรื่องต้นไม้สีขาวตรงหางตาเหรอหางตา
แค่ว่าเด็ดก เลย
มันคืออะไรไม่เข้าใจ จ้ะ น้องได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยินนะ
มันเป็นเสียงระฆังอ่ะ ตอนเปิดประตูเมื่อกี้
เอ้ยพี่ไอ้ กูฟาดไปเองเปล่า
ไม่ได้ฝ่าเลยเพราะว่าพี่เปิดเสียงเต็มระบบ <laughs> เอ้ยประตูซ้ายหรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อใช่ด้วย อะไรเอ่ย ข้างบนไหมประตู กระโดดไม่ได้วะ
ตรงนี้มีโน้ตตรงนี้มีโน้ต อ่านดิ
อ่านไม่ออก <laughs> แม่งภาษาอังกฤษ กินที่นี่ แล้วเพื่อนเราไปไหนวะ ฝั่งเห็นมาฝั่งขวาตรงเนี้ย วัตถุประสงค์ชั้นใต้ดิน ตรงนี้ปะ ทางเดินไหมเนี่ย ข้างหลังมีประตูอะ
ไอ้ดูมันก็ใจร้อนเกินไอ้หนู
นั่นน่ะสิ
แม่งมึงทำเพื่อนสยองรู้ตัวไหม
ใช่ บอกเลยเสียงตรงกีฬานี่โคตรก้องเลย อะไรอ่ะ มันแปลไม่ทันพบกุญแจแล้ว เสียงอะไรวะ เปิดแล้วเหรอ โน้ตอีกแล้ว จำสแกน เอ้าเพื่อนอยู่ข้างหลัง
เพื่อนเป็นไรชอบแพ้
นั่นน่ะสิ ทางไหนต่อ มุมมองแบบนี้มองยากที่หายเลยแต่ก็สมกับเป็นหนังไอเกมแมปผีอะนะ จำไม่ได้แล้วฮะหลงทางกัน ไปทางไหนต่อเนี่ย ชีวิต คันตาเว้ย คันตาซ้าย ตรงนี้เปิดได้เหรอ เฮ้ย ทางใหม่ มืด มืดแปลกๆเดี๋ยว เออวะมันมืดแปลกๆอะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ต้องการกุญแจสองอยู่กับเพื่อน
นะ
แล้วมันหายไปไหนของมันอีกวะเนี่ย
อ๋อตัวตลกอะนะ นั่นสิ หายไปไหนวะ มาที่นี่สิอ่ะ เดินไปแล้วเมื่อกี้
เปิด
มืดจังวะ
เออ สุดยอด
อ่าสุดยอดเลย
พี่ไอ้ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ พี่ไอ้ไปยืนอยู่ตรงหัวห้องน่ะนะตรงมุมนั้นน่ะ
กุญแจ กุญแจคว้า
ห้องนู้น
ฮะ
ไปยืนอยู่ตรงกำแพงห้องตรงนู้นน่ะ
ตรงไหนวะตรง
แล้วหันหน้ามา เดินไปเดินไปจนสุดอ่ะ
เดินไปจนสุดตรงเนี้ยเหรอ
อ่า
ทำไมอ่ะ
โอ้ my god เพื่อนมันอันนี้แล้วนี่หว่า
ใช่ มองไม่เห็นเว้ย
แม่งหมดสนุก
มองไม่
หมดคอนเทนต์
ทางไปตรงไหนวะ เอ้า
แล้วทำไมมันมืดจังวะ
ใช่มืดมาก เออสว่างขึ้นหน่อย เข้าร่วมเหรอ โอเคอะ ชิปหายแล้ว แล้วสรุปแล้วคือ เมื่อกี้เกิด
ตรงหน้าจอมันขึ้นว่าอะไรปะ
นะ เมื่อกี้เหรอไม่
ตรงหน้าจอขึ้นว่าอะไรปะ
ก็ขึ้นแค่ว่าเข้าร่วมกับน้องแล้วจากนั้นก็ มาอยู่หน้านี้เหมือนเดิมอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่หน้าในเกมหรือว่าอยู่หน้ากดคำว่าเพย์
อยู่หน้าในเกม คำว่าเพย์ อยู่คำว่าเพย์เออ
มันไม่มีอะไรขึ้นกลางหน้าจอใช่ไหม
ไม่มี
โอเค งั้นก็ไปนั่งเล่นเกมใหม่
ใช่ นั่นเกมใหม่ เยี่ยมเลย
แจ่มแจ๋ว
อ่าจำเจ้า แต่บรรยากาศดูดีนะแต่ว่าทำแม่งมืดไปหน่อยเว้ยแม่งมองไม่เห็นนะ <laughs> ช่วงหลังๆแม่งโคตรมืดอะมองไม่เห็น
เออกดผิด
กระโดดไม่ได้นะ
ตายโหง
ทำไมอ่ะ อ้าวเจอผีอ่ะ
ไปกด follow player เฉย
อ้าว ออกเข้าใหม่ก็ได้มั้ง เฮ้ยมีร่วมทีมอยู่นี่
เกลกลับมาแล้ว
เอากลับมาแล้วไหนวะ อยู่ส่วนไหนวะ
อยู่คนละเซิร์ฟกับพี่ไอซ์อีก เออสุดยอด
เยี่ยมจริงๆนี่น้องกระต่ายน่ารักจังเลย อะไรอ่ะ
Apa? Mau main chapter berapa? Ayo, ayo, chapter 1. Tapi gue nggak hafal mapnya.
มีต่างประเทศเปิดใหม่ด้วย
Udahlah.
เป็นเด็กซะด้วยนะ <laughs> เป็นเด็กซะด้วยนะเปิดใหม่
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนไอช่วงล่าสุดเลยแล้วกัน ไอช่วงเมื่อกี้ที่เราหายไป
โอ้โหยาว
เออ
พร้อมเลย
เอาน้องวาร์ปหายไปไหนวะอยู่นู่น ที่นี่ที่นี่เฮ้ย โดน jump scare แม่ง
โอ้
โดน jump scare แล้วตกใจเลย
ครับจำสแกนที่หนึ่งลืมทางเลย
นะ
โดนจำสแกนที่หนึ่งลืมทางเลย
ใช่ เปิดประตูใช่ไหม เปิดไหมเนี่ย หรือไม่ต้องเปิด
เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน
เออมีตรงนู้นด้วยเหรอ แม่งตกใจหมดเลย jump scare
พี่ไอ
นะ
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วหันหน้า ทางที่แมนหันนะ
โอเค ทำไมอ่ะ เฮ้ยแม่งเอ้ย แก เพื่อ เกิดอะไรขึ้น ต้องวิ่งไหมเนี่ย
ไม่แม่แค่แกล้งเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ มืดจังวะ ในนี้มืดจังเลยฮะ ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
แค่แกล้งพี่ไอเล่น
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบเรื่องราวเหรอหรือยังไง
ก็เรื่องราวในโน้ตพวกเนี้ยคือเรื่องราว
อ๋อ
ไอ้เรื่องอยากเป็นภาษาอังกฤษเลยไม่อ่าน
อืมโอเค มองไม่เห็นว่ะ เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหลน้องแมน
เดินเดินเดินตรงมาเลย
คือของพี่มันไม่มีเสียงแล้วไง
ถอยหลังเดินถอยหลัง
เดินถอยหลังเหรอ
อ่าเดินหน้ามาได้เลยเนี่ย
อ่ะ ยังไงต่อมืดเว้ยมองไม่เห็น
หันหันหันหลังหันหลังนั่นแหละเดินมา
อ๋ออยู่คนละฝั่งเหรอ พี่อะไรวะเนี่ย
พี่ไอ้วิ่งใส่เลยพี่ไอ้
เหี้ยแล้ว เราต้องวิ่งหนีไหมตอนเจอหรือยังไง
วิ่งใส่เข้าไปเลย
โอเคแล้ว ยังไงเอ่ย
บอกให้วิ่งใส่เข้าไปเลย
เอาแล้วน้องไม่ไปก่อนอะ หรือยังไงเนี่ย
เลยบอกไงให้วิ่งใส่เข้ามาเลย
คือกดวิ่งไปเลยอ่ะ
ใช่กดวิ่งชนไปเลย
เปิดประตูเปิดยังไง
เออ เออ
โอเค
นี่นะอยู่ที่เมืองจีน อยู่เจแปนวะ
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นแบบผู้หญิงสูง2 เมตรเหรอ ความรู้สึก
เดี๋ยวได้รู้
ขอต้อนรับสู่ญี่ปุ่นมีร้านบะหมี่ด้วย ว้าว
พี่ไอ้
คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยเรียนประสาทจะแดกเลยนะ
วิ่งข้ามสะพานไปเลย
วิ่งข้ามสะพานในสะพานมาข้างหน้าเหรอ
ใช่
โอเคแล้วน้องไง
เดี๋ยวก็เดินตามหลังไปเนี่ยแหละ
แปลกๆเว้ย ทำแปลกๆให้เราเนี่ย อะไรข้างหลังวะ ประตูขาว
แกเราไปอะไรเนี่ย
ระแวงตรงที่มันมีผู้หญิงมันมีเสียงผู้หญิงร้องด้วยไง น้องไม่ได้ยินเสียงอะ
ได้ยิน แต่แค่ว่ามันเป็นเพลงประกอบเฉย
ไม่ใช่ว่ะ <laughs> มันเพิ่งมีนะ นะ เฮ้ย แต่เอ้ย แม่งตกใจหมด
ๆเอาล่ะตรงเนี้ยยากละ
ยังไงอะ
มันเป็นเขาวงกต
เป็นเขาวงกตเหรอ
บวกกับจะมีผีมาวิ่งไล่
ก็ถ้าโดนคือจบเกมอ่ะ
แล้วก็ต้องมาหากุญแจหาทางออก ถ้าหาไม่เจอก็ ต้องกลับไปหาใหม่ เอ้ยถ้าหากุญแจเจอแล้วตายก็กลับไปหาใหม่
อ๋อ
เกิดอยู่ตรงเนี้ยซ้ำๆอ่ะ
อ๋อโอเค ถ้าตายก็จบอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าน่าจะไปต่อไม่ได้
ใช่
นะ กุญแจยังไงอะ เสียงแปลกๆว่ะ มันเป็นเสียงอย่างนี้อ่ะ
อย่างนี้แหละ
แล้วน้องเล่นจบได้ไงวะ
ไม่รู้
อะไรเหรอเอ้าเสียงหายแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ
ตกใจเสียง
ใช่
เดินเข้าประตูไปมันมีเสียงอะ
ปิ้งป่องอ่ะ นะเข้าเลยก็ได้ มืดว่ะ ไฟฉายอยู่ไหนฮัลโหล ไฟฉายอยู่ไหนวะ
ไม่รู้สิ
ใช่เหรอไม่มี เดี๋ยวตามติดด้วยดีกว่า ไม่งั้นหาไม่เจอ อย่างวันนี้ครับคนเงียบกับคนเงียบมาอยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้แหละ
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
อันนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ กุญแจ
กุญแจ
ได้แล้วใช่ไหม
ทีเนี้ยเตรียมหนีให้ทัน
เตรียมหนีอ่ะหนียังไงอะ
พี่เข้ามาแยกทางใครทางมัน
เออจริงจัง
ใช่
คือคนหนึ่งรอดเราก็ผ่านหมดอ่ะ
ใช่แล้ว
โอเค ไหน
ยืนคนละฝั่งดิ
อ่ะ
ผีมาได้วิ่งกันไปคนละทาง
มันมีทางเดียวไม่ใช่เหรอ ทางนู้น
ไม่ไงอีกคนหนึ่งวิ่งออกซ้ายอีกคนหนึ่งวิ่งออกขวา
อ๋อ ทางซ้ายหรือเปล่า ไหนอ่ะ
ยืนรอสักพักหนึ่งอะเดี๋ยวมันก็เดินมาแถวเนี้ย
แต่น้องตายนี่ชิมหายเลยนะ พี่ไม่รู้ทาง
มันเป็นของวงกดแมนก็จำไม่ได้
นั่นนะ
เฮ้ย บรรยากาศอย่างเงียบดิ
มันแปลกๆอ่ะคือมันไม่เห็นมาสักที
ขนตูดลุกแล้วนะเนี่ย
<laughs> เออไม่น่าเล่นตั้งแต่แรกเลย มาไหมเนี่ย รอต่อไป
งั้นพอออกไปแยกกันคนละทาง
โอเค
ใครดุ้งก่อนคนนั้นก็เจอแล้วกันเนาะ
อ่า น้องไปซ้ายเหรอ
ใช่
งั้นพี่ไปขวา เชี่ย แต่เอ้ยโดนว่ะ ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย พี่โดนน้องสู้
นะสู้อะไรวะ
ๆเหี้ยโดนเหมือนกันเหรอ
เสียงตัดนะเมื่อกี้
เออคือพี่เข้าไปปุ๊บใช่ไหม แม่งเสียงแม่งอยู่ใกล้เลยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ
อืม
อ้าวเดี๋ยว ประตูมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะ
ทำไม
ตอนแรกเราเข้ามาประตูนี้ไม่มี นะลองปิดเองเหรอ
ใช่ เนี่ยประตูก็ปกตินี่
โอเค เอ๊ะ จบคลิปเลยแล้วกัน เอ๊ะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะเนื่องจากว่าผมไปต่อไม่ไหวแล้วประสาทจะแดก <laughs> โอเคบ๊ายบายครับผม
Till the day I die.